ในบ่ายวันอังคารอันอบอ้าวที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยบรรยากาศของการซ้อมทีมชาติไทยเต็มไปด้วยความคึกคักเสียงแฟนบอลที่มายืนรอให้กำลังใจนอกสนามดังขึ้นทุกครั้งที่ประตูเปิดออกเผยให้เห็นภาพนักเตะทีมชาติทยอยเดินเข้าสู่สนามหญ้าเขียวขจีจู๊ด ร่างทอง Hudson ดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เพิ่งถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มมั่นใจและสายตาที่แน่วแน่สื่อมวลชนหลายสำนักรีบยกกล้องขึ้นจับภาพทันทีเสียงคลิกชัตเตอร์ดังเป็นระยะตลอดการอบอุ่นร่างกายขณะที่โค้ชและทีมงานกำลังเตรียม อุปกรณ์สำหรับการซ้อมช่วงเย็น การซ้อมในวันนี้ถือเป็นการซ้อมใหญ่ก่อนทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับคู่แข่งสำคัญในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชียนัดสำคัญที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นจุดชี้ชะตาของกลุ่มเพราะผลของแมตช์นี้อาจเป็นตัวตัดสินว่าทีมชาติไทยจะยังมีลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่โค้ชมาโนโพลกิ้งจึงจัดโปรแกรมการซ้อมเข้มข้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงแทคติกเกมรุกและการเข้าทำซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องปรับให้เฉียบคมมากขึ้นหลังจากแมตช์ที่ผ่านมา จู๊ด ร่างทอง Hudson ที่เพิ่งกลับมาจากยุโรปหลังจบฤดูกาลกับสโมสรในอังกฤษดูจะปรับตัวได้เร็วเกินคาดทักษะการครองบอลที่แม่นยำการเคลื่อนที่แบบมีจังหวะและการตัดสินใจในพื้นที่แคบทำให้เพื่อนร่วมทีมต่างพากันทั้งหลายคนยกให้เขาเป็นของจริงหลังเห็นการซ้อมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาใช้เท้าซ้ายแตะบอลหลบคู่แข่งในเกมซ้อมย่อยก่อนจะซัดด้วยขวาเข้ามุมเสาไกลอย่างสวยงามเสียงเฮจากทีมงานและนักข่าวที่อยู่ข้างสนามดังขึ้นทันทีจู๊ด ร่างทอง Hudson เฟิร์มของจริงเสียงช่างภาพกีฬารายหนึ่งพูดขึ้นพร้อมยกกล้องบันทึกภาพไว้ เห็นหลักฐานของความมั่นใจ ในอีกมุมหนึ่งของสนามแตงโมกองกลางสายพลังจากสโมสรในไทยลีกที่ถูกส่งลงในทีมชุดซ้อมของตัวจริงก็กำลังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นไม่แพ้กันเขาไล่เพลย์ตลอดทั้งเกมซ้อมจนในช่วงท้ายจังหวะสวนกลับเร็วบอลถูกจ่ายทะลุให้ปิยพงษ์กองหน้าจอมเก่าในทีมซ้อมชุด2ซึ่งถูกเรียกกลับมาติดทีมเพื่อเพิ่มประสบการณ์และเป็นพี่เลี้ยงให้น้องๆรุ่นใหม่เขาซัดเต็มข้อเข้าประตูไปอย่างเฉียบขาดกลายเป็นไฮไลท์ที่ทีมสื่อจับตามองทันทีแตงโมลงปิยพงษ์ยิงกลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลในเวลาไม่ถึงชั่วโมง โค้ชมาโนยืนมองการซ้อมอยู่ริมสนามสีหน้าเต็มไปด้วยความพอใจเขารู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยต้องการความมั่นใจมากที่สุดหลังจากผลงานช่วงต้นรอบคัดเลือกที่ยังไม่แน่นอน การได้เห็นนักเตะทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ประสานงานกันได้อย่างลงตัวเป็นสัญญาณดีที่บ่งบอกว่าทีมกำลังเดินมาถูกทางผมพอใจกับพลังงานของนักเตะทุกคนโดยเฉพาะเด็กใหม่อย่างจู๊ดเขามีความกระหายและเข้าใจแทคติกได้ดีมากโค้ชมาโนให้สัมภาษณ์หลังการซ้อมพร้อมกล่าวถึงแตงโมและปิยพงษ์ว่าพวกเขาทำให้เห็นว่าประสบการณ์กับความมุ่งมั่นยังคงเป็นสิ่งสำคัญของฟุตบอลทีมชาติ หลังซ้อมจบนักเตะทยอยออกจากสนามแต่แฟนบอลยังคงยืนรอด้านนอกเพื่อขอลายเซ็นและถ่ายรูปกับดาวรุ่งหน้าใหม่อย่างจู๊ดเขายิ้มให้กล้องและพูดกับสื่อว่าผมรู้ตลอด2วันหลังจากนั้นทีมชาติไทยยังคงซ้อมเข้มแบบปิดโดยอนุญาตให้สื่อเข้าชมเพียง15นาทีแรกเท่านั้นรายงานจากภายในระบุว่าโค้ชมาโนให้ความสำคัญกับเกมรุกทางฝั่งซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่จู๊ดมักลงเล่นมีการซ้อมรูปแบบการเข้าทำหลายครั้งเพื่อให้การเชื่อมต่อระหว่างเขาและปิยพงษ์เป็นไปอย่างลื่นไหลเขาอ่านเกมขาดเหมือนเล่นด้วยกันมาหลายปีเพื่อนร่วมทีมรายหนึ่งเผย ด้านสมาคมฟุตบอลได้ออกแถลงข่าวสั้นๆว่าทีมชาติไทยอยู่ในสภาพพร้อมสมบูรณ์ไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมบรรยากาศในแคมป์เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่นซึ่งสอดคล้องกับรายงานจากผู้สื่อข่าวที่ได้เห็นการซ้อมรอบสุดท้ายมันเป็นการซ้อมที่เปี่ยมด้วยพลังทุกคนวิ่งเต็มที่ไม่มีใครยอมใครนักข่าวกีฬารายหนึ่งเล่า ช่วงก่อนเดินทางไปยังสนามแข่งขันจึงทีมงานได้จัดการซ้อมปิดท้ายในยามค่ำเพื่อจำลองบรรยากาศแสงไฟและเสียงเชียร์ในสนามจู๊ดยังคงเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดเขาเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้อย่างนุ่มนวลเสียงโค้ชตะโกนเยี่ยมมากดังขึ้นตลอดขณะที่ปิยพงษ์ยังคงแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมแม้อายุจะมากขึ้นแต่ความกระหายยังไม่ลดลงเขาทำประตูได้อีก2ลูกในเกมซ้อมย่อยทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความมั่นใจแตงโมเองก็ได้รับคำชมจากโค้ชเรื่องการจ่ายบอลที่แม่นยำขึ้นและการอ่านจังหวะเกมที่ดี วันแข่งขันใกล้เข้ามาข่าวการซ้อมของทีมชาติไทยถูกตีพิมพ์ในทุกสื่อกีฬาชื่อของจู๊ด ร่างทอง Hudson ถูกยกเป็นความหวังใหม่ขณะที่ปิยพงษ์ถูกยกย่องว่าเป็นขุนพลรุ่นเก่าผู้คืนชีพและแตงโมกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังหนุ่มในแดนกลางที่แฟนบอลไทยอยากเห็นลงสนามจริงโซเชียลเต็มไปด้วยแฮชแท็กจู๊ด ร่างทอง Hudson แตงโมลงปิยพงษ์ยิงทีมชาติไทยสู้ต่อ เมื่อถึงวันแข่งขันสนามราชมังคลากีฬาสถานแน่นขนาดผู้คนโบกธงชาติไทยพร้อมเสียงตะโกนไทยแลนด์สู้ๆดังกึกก้องบรรยากาศเรียกได้ว่าไฟลุกตั้งแต่ก่อนเขี่ยบอลนักข่าวจากต่างประเทศจับตาเป็นพิเศษกับการลงสนามของลูกครึ่งเลือดใหม่ที่กำลังเป็นกระแสในเอเชียครอบครัวของจู๊ดเองก็มานั่งให้กำลังใจในอัฒจันทร์ฝั่ง VIP เขาเดินลงสนามพร้อมเพื่อนร่วมทีมด้วยสีหน้าแน่วแน่ แมตช์นี้กลายเป็นอีกเกมที่ทีมชาติไทยโชว์ศักยภาพได้ดีเกินคาดแม้จะต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าแต่พลังของนักเตะทุกคนทำให้เกมสูสีตั้งแต่นาทีแรกจู๊ดโชลาลาเลี้ยงบอลหลบแนวรับคู่แข่งในนาทีที่ 22 ก่อนจ่ายให้แตงโมเปิดเข้ากรอบปิยพงษ์วิ่งเข้าซัดไม่พลาดบอลพุ่งเสียบเสาอย่างเฉียบขาดผู้บรรยายกีฬาตะโกนสุดเสียงแตงโมลงปิยพงษ์ยิงอีกแล้วครับท่านเสียงเฮดังสนั่นทั่วราชมังคลากลายเป็นจังหวะที่สื่อทั้งในและต่างประเทศหยิบไปพูดถึง หลังจบเกมทีมชาติไทยเสมอไปอย่างสูสีแต่สิ่งที่ทุกคนพูดถึงคือการกลับมาของจิตวิญญาณทีมชาติไทยนักเตะทุกคนเล่นด้วยหัวใจจู๊ดกลายเป็นผู้เล่นที่ถูกยกให้เป็น Man of Match โดยแฟนบอลออนไลน์เขาได้รับคำชมจากนักวิเคราะห์ว่าเป็นสมดุลใหม่ของเกมรุกไทยขณะที่ปิยพงษ์พูดกับนักข่าวหลังเกมว่าผมภูมิใจที่ได้เล่นร่วมกับรุ่นน้องที่มีไฟแรงแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นดาวรุ่งอีกครั้ง คืนเดียวกันชื่อของจู๊ด ร่างทอง Hudson ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ไทยขณะที่คลิปจังหวะแตงโมลงปิยพงษ์ยิงกลายเป็นไวรัลอีกครั้งพร้อมคำบรรยายจากแฟนบอลว่านี่แหละทีมชาติไทยที่เรารักสมาคมฟุตบอลเองก็ออกโพสต์ขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนพร้อมแนบรูปนักเตะทั้ง3ยืนยิ้มกลางสนามหลังจบเกม ตลอดหลายวันหลังเกมชื่อของจู๊ดและแตงโมกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านในทีมชาติไทยจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ที่หลอมรวมกันอย่างลงตัวนักวิเคราะห์ฟุตบอลไทยหลายคนออกมาชื่นชม Coach Mano ที่กล้าเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งพร้อมวางระบบการเล่นที่ยืดหยุ่นและมีพลังมากขึ้นสื่อบางแห่งถึงกับพาดหัวว่าทีมชาติไทยยุคใหม่เริ่มต้นที่แคมป์ซ้อมครั้งนี้ ภาพของการซ้อมวันนั้นวันที่จู๊ดโชว์ฟอร์มจนถูกเรียกว่าของจริงวันที่แตงโมลงสนามพร้อมความมุ่งมั่นและวันที่ปิยพงษ์ยิงประตูปลุกความฮึกเหิมของทุกคนถูกจดจำในฐานะจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยอาจยังอยู่ในเส้นทางที่ยาวไกลแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความเชื่อมั่นที่กลับมาอีกครั้ง สุดท้ายเมื่อทีมชาติไทยเดินออกจากสนามซ้อมในวันถัดมาเสียงแฟนบอลที่ตะโกนสู้ต่อไปช้างศึกยังคงก้องในอากาศ Coach Mano ยิ้มและพูดกับทีมงานเบาๆว่านี่แหละพลังของพวกเขาก่อนที่นักเตะทุกคนจะโอบไหล่กันเดินเข้าห้องแต่งตัวพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังว่าครั้งต่อไปพวกเข